น่าจะไลฟ์แล้วนะ
ไลฟ์แล้วค่ะขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วค่ะ อืม
ทำไมพี่ไม่เห็น
ขึ้นแล้ว
จริงนะ
ขึ้นในเพจนะคะ
ขึ้นในเพจเดี๋ยวดูของของ
ใช่
YouTube มีไหม อุ๊ย อุ๊ย ใครเข้ามาทักทายได้นะคะ ของตัวเองใน YouTube ไลฟ์แล้ว เออ ไลฟ์แล้วจ้ะ
ขึ้นแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ได้ยินเนาะ คงทุกคนคงได้ยินนะ
ได้ยิน
เดี๋ยวขอเปิดเสียงตัวเองก่อน test เสียงก่อน test
ได้ยิน
อ่า โอเค ได้ละ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแนน ยินดีต้อนรับกลับสู่ประเทศลักเซมเบิร์กอีกรอบนึงค่ะ
ประเทศลักเซมเบิร์กค่ะ
ก็วันนี้นะคะ แมวสีนะคะ ก็มี แขกรับเชิญก็คือน้องแนนนั่นเองค่ะ ที่เคยสัมภาษณ์กันเมื่อสองปี
สองปีที่แล้วหนึ่งปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วเนาะ น้องแนนเป็นออแพร์จาก
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์ แล้วก็มา
มาเป็นออแพร์ลักเซมเบิร์กค่ะ
ใช่ แล้วก็จากไหนก็มาเป็น
ปัจจุบันเป็นออแพร์ฝรั่งเศสปีที่สามค่ะ
ฝรั่งเศส ค่ะ คราวนี้น้องแนนก็อยากจะมาแชร์ ประสบการณ์
ใช่ค่ะ
การทำวีซ่าจากลักเซมเบิร์กไปฝรั่งเศสโดยไม่ต้องกลับไทย
ค่ะ
ค่ะ คือ น้องแนนคิดว่ามันทำยากไหม
จริงๆ ออแพร์ฝรั่งเศสการทำวีซ่าการทำเอกสารไม่ยากเลยค่ะง่ายที่สุดในบรรดาที่ตัวเองเป็นออแพร์มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์และลักเซมเบิร์กค่ะ
อืม อืม ค่ะ
เอกสารน้อยที่สุดเลย
อ่า โอเคค่ะ แล้วพี่อยากถามว่าเริ่มต้นหลังจากจะจบโครงการออแพร์ ลักเซมเบิร์กเนี่ย หนูต้องเริ่มในการหา host family ในฝรั่งเศสเนี่ย หนูใช้เวลากี่เดือนก่อนก่อนจบ ออแพร์ลักเซมเบิร์กคะ
ถ้าเอาตามที่ทุกคนไม่อยากเครียดก็น่าจะสามถึงประมาณสี่เดือน
อืม
สี่เดือนค่ะ
สี่เดือนก่อนจบ
ประมาณสี่เดือนก่อนจบเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการหา host family ด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่ว่า
อ่า
แป๊บๆอาทิตย์เดียวมันจะ match เลยมันต้องใช้เวลาในการคุยสัมภาษณ์ทำเอกสารหลายๆอย่างอีก
ค่ะ อ่า
ด้วยค่ะ
โอเคค่ะ แล้วหนูหา host จากไหนคะ
หนูได้ host ฝรั่งเศสจากเว็บ aupair dot com ค่ะ
อ๋อเว็บไซต์ au pair
แพรเว็บไซต์ aupair dot com
com
ใช่ค่ะ
แล้วหนูต้องไปเสียค่าสมัครอะไรไหมคะ
ไม่ต้องค่ะเหมือน Au Pair World เลยค่ะก็คือไป register account ตัวเองไปสมัคร
อืม
account ไว้ที่นั่นแล้วก็ลงโปรไฟล์เหมือนใน
ค่ะ
Au Pair World เลยค่ะ
อ่า
มันเว็บไซต์จะคล้ายๆ Au Pair World เลยแต่แค่เราไม่ต้องเสียตังค์เพราะว่า aupair dot com มันจะมีพรีเมียมแต่จริงๆเราไม่ต้องเสียอะไรเลย
อ่า
ใช่
โอเคค่ะ
เพราะว่าถ้าเสียเงินมันก็จะเยอะขึ้นมาหน่อย
อืมค่ะแล้วหนูเวลาหนู
ใช่ค่ะ
register เสร็จปุ๊บเนี่ยหนูใช้เวลากี่วันคะกว่าหนูจะ match กับ host กว่าหนูจะเจอ host คะ
ก็ประมาณเกือบเดือนได้อะค่ะ
เกือบเดือน
เกือบเดือนเลยค่ะ
อื ม
ใช่ค่ะ
แล้วมี host ที่แบบว่าสนใจแต่ไม่ได้ไหม
ก็มีค่ะมี host ที่สนใจเพราะว่าหนูเคยสัมภาษณ์กับบ้านหนึ่งแล้วเขาอยู่ติดกับลักเซมเบิร์กเลยแต่เขาเหมือนเขายุ่งแล้วเขาก็ไม่ได้ที่จะพยายาม
อ่า
contact กับหนูเท่าไหร่หนูก็เลยเหมือนปล่อยเขาไปเลยเพราะว่าเขาช้าไปเดือนหนึ่งเพราะว่าหนูต้องรีบทำเอกสารแล้วเพราะว่าสัญญาจริงๆปีที่ผ่านมาหนูหมดลักเซมเบิร์กคือกลางมกราแต่หนูคุยกับเขาจริงๆคือตุลาแต่เขาหายไปเลยคือพฤศจิ
อืม อืม อื
ใช่ค่ะแล้วเขามาคุยอีกทีคือธันวาแล้วเขาบอกว่าวีซ่าฝรั่งเศสมันไม่ทันมันต้องมีวีซ่าลักเซมเบิร์กอย่างน้อยสองเดือนซึ่งจริงๆมันไม่เกี่ยว
มค่ะ อื
ใช่
มค่ะแล้วคราวนี้พอหนู match กับ host ฝรั่งเศสเนี่ย host ใหม่เนี่ยลูกกี่คนคะ
ลูกคนเดียวค่ะ
โอ้เล
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกคนเดียวอายุ
ิศ อ่า
ก็เด็กโตแล้วอะค่ะ
อ่าโอเคเด็กโตแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วคราวนี้เอกสารมาเริ่มต้นที่เอกสารเลยเออยากไหม
เอกสาร ไม่ยากค่ะ คือเอกสารก็คือถ้า match ปุ๊บก็คือไปหาข้อมูลมาก่อนว่าโอเคเรา
อืม
ทั้ง host ทั้ง au pair ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง มันก็จะมีสัญญา
ค่ะ
contract อะค่ะของฝรั่งเศสที่เราต้องไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ของฝรั่งเศสโดยตรง
ค่ะ
แล้วก็ปริ้นให้ host อ่าเขียนมาแล้วก็สแกนมาให้เราแล้วเราก็เซ็น
เป็น contract สัญญาว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะของทางรัฐบาลโดยตรงรัฐบาลของฝรั่งเศสโดยตรง
host ถ้างั้น host ก็ต้องต้องต้องไปที่เว็บไซต์ host รู้ใช่ไหม
host รู้ค่ะ
ก็ต้องไปที่เว็บไซต์เว็บไซต์จ้าง contract สัญญา
ใช่ค่ะ
ของออแพรฝรั่งเศส
ของออแพร์ฝรั่งเศส
ซึ่ง host เราเราปริ้นเองก็ได้
เราปริ้นเองก็ได้หรือจะให้ host ก็ได้ค่ะ
แล้วเราปริ้น อ่าเราปริ้นแล้วเราคราวนี้เราก็เอามาเซ็น
เซ็นเขียนข้อมูลทั้ง host แล้วก็ทั้งเราแล้วก็เขียนชั่วโมงการทำงานเงิน au pair ที่จะได้รับ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
อันดับแรกคือให้ host ไปเว็บไซต์เว็บไซต์อะไรจำได้ไหม
เว็บไซต์ จำไม่ได้ค่ะแต่มันขึ้นมันต้องรับรองโดย เซอร์ฟาอะไรเนี่ยค่ะ C E R F A เป็นของรัฐบาลฝรั่งเศสโดยตรงค่ะ
อ๋อแสดงว่าพี่ว่า
ใช่
host จะต้องปริ้นปริ้นสัญญาตัวนี้ก่อน
host ใช่ค่ะอันดับแรกคือต้องเขียนสัญญาตัวนี้
อ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอทำสัญญาตัวนี้เสร็จปุ๊บก็ส่งมาให้หนูหนูเซ็น
ใช่หนูก็จะเซ็น
เซ็นว่ามีการสัญญาจ้างว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
อ่ะพอหลังจากนั้นข้อสองเป็นไรคะ
ข้อสองก็จะเตรียมขั้นตอนการเตรียมเอกสารของ Au Pair และ Host ค่ะว่าต้องใช้อะไรบ้างในการที่ตัว Au Pair เองจะไปยื่นวีซ่าค่ะ
อือฮึ
ใช่ก็
มีมีมีอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็น copy ไอ ดี card ของประเทศปัจจุบันที่เราเป็น
อ่ะ
au pair อยู่
หรือ carte de séjour นั่นเองไอ
ใช่
ดี card ก็คือเหมือนบัตรประชาชนนั่นเองอ่าอ่าอ่า
ค่ะ บัตรประชาชนที่ไทยค่ะแล้วก็
อ๋อบัตรประชาชนไทยด้วย
ไม่ต้องค่ะ
อ๋อหมายถึงบัตรประชาชนอ่าอ่าอ่าเปรียบเทียบนะโอเคแล้วมีอะไรอีก
เปรียบเทียบ ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็สองก็จะเป็น copy อ่าพาสปอร์ตของเรา
โอเค
ก็จะเป็นแค่หน้าแรกหน้าเดียว
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวจริงพาสปอร์ตตัวจริง ไอ ดี card
เอาเอาไปไปยื่นที่ไหนอ่ะ
อ่าตอนที่จะไปยื่นที่สถานทูตค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้คือเราต้องเตรียมให้ครบว่าเรามีพร้อมครบไหม
โอเค ไอ ดี card พาสปอร์ตตัวจริงโอเคพาสปอร์ตตัวจริง ไอ ดี card ตัวจริง
แล้วก็ copy
Copy แล้วก็ contract สัญญา
contract สัญญาค่ะ
อ่ะแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็ copy ของอ่าพาสปอร์ตของ host
Copy พาสปอร์ตของ host
Copy อ่า copy ไอ ดี card ของ host
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อ่า insurance คือประกันประกันจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้เพราะว่าของหนูก็ยังไม่ได้ทำตอนไปยื่นวีซ่าที่สถานทูตอันนั้นก็ผ่าน
ค่ะ ไม่ต้องยื่นก็ได้
ไม่ต้องยื่นก็ได้แต่ถ้า host ทำให้เลยก็โอเค
ประกันนี่คือประมาณสามเดือนไหมคะ
มัน สามเดือนค่ะ insurance สามเดือนในฝรั่งเศสแต่ถ้าจะมาทำตอนที่เรามาถึงที่ฝรั่งเศสเราก็ได้
อืมประกันเท่าไหร่อะคะ
อันนี้ไม่ไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่า host เป็นคนทำให้
อืมโอเค โอเคค่ะ
ใช่
อ่าหลังจากมีประกันแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อ่าก็จะเป็นตัวบิลอะค่ะบิลที่อ่าแสดงให้เห็นว่า host มีบ้านอยู่ที่ฝรั่งเศสมีการจ่ายค่าบ้านมีแบบเหมือนรับรองว่า host มีรายได้พอเพียงที่จะมาจ่ายให้
อืม
au pair ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วบิลหมายถึง statement ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะประมาณ statement จะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านหรืออะไรก็ได้ที่โชว์ให้เห็นว่า
อ๋อ
host เขามีรายได้เพียงพอที่จะมาจ่าย au pair เงินเดือน au pair
หมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไร book bank ของ host เหรอ
ไม่ไม่เชิงกับ book bank ค่ะเป็นเดี๋ยวหนูขอ
รายจ่ายของ host เหรอ
อ่าเขาเรียกว่าเป็น electronic bill or any document show that they are live in France
อ่าโอเคโอเคโชว์ว่า
ใช่ค่ะ
host เอ่ออยู่ที่
ใช่อยู่ที่ฝรั่งเศสจริงๆและมีรายได้แบบมีรายได้ที่จะมาจ่ายอะไรประมาณเนี้ยเหมือนโชว์
ฝรั่งเศสจริงๆอ่า อ่าแต่ไม่ได้โชว์ statement bank
ไม่ได้ โชว์ statement นะคะ
อ่าโอเคโอเคค่ะแล้ว
แค่นั้นเองแล้วก็ในระหว่างที่อาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องเข้าไปอาไปในเว็บไซต์เพื่อที่ไปกรอกข้อมูลเอกสารประมาณว่ากรอกข้อมูลว่าเราเป็นใครมาจากไหนเพื่อที่จะยืนยันการทำเอกสารแล้วก็
ค่ะ
appointment นัดหมายทำวีซ่าค่ะ
เว็บไซต์อะไรคะ
โอ้ย
เว็บไซต์ของฝรั่งเศสหรือเว็บไซต์
เว็บไซต์ของฝรั่งเศสค่ะ
host ส่งมาให้เหรอ
อ่าอันนี้เราก็ต้องหาข้อมูลเองด้วย
อ๋อ
ก็คือต้องต้องคุยกับ host ว่าโอเคมันเป็นเว็บไซต์นี้นะแต่คือตัว Au Pair ต้องทำเองค่ะ ไอเว็บไซต์ตัวนี้
เอกสารคือทั้งหมดเนี่ย host ส่งมาให้เราแล้วเราเป็นคน apply เหรอ
อ่าเอกสารเขาเป็นคนส่งตัวสแกนมาแล้วเราก็ปริ้นมาไม่ต้องใช้ตัวจริงก็ได้ค่ะในการยื่นวีซ่า
อืม
ใช้ตัว Copy ทั้งหมดเลย
คือแสดงว่าน้องแนนก็ทำตอนที่น้องแนนยังอยู่ประเทศลักเซมเบิร์ก
ยังอยู่ลักเซมเบิร์กค่ะ
แล้วตอนที่หนูไปยื่นสถานทูตหนูไปยื่นที่
ต้องไปยื่นที่ประเทศเบลเยียมค่ะบรัสเซลส์เบลเยียมเท่านั้น
สถานทูตไทย
สถานทูตฝรั่งเศสที่บรัสเซลส์ค่ะ
สถานทูตฝรั่งเศสในบราเซล
บรัสเซลส์ค่ะ
ลักเซมเบิร์กไม่มีจ้า
ลักเซมเบิร์กมีแต่เขาไม่ให้ยื่นวีซ่าค่ะ
อ่าโอเค
ต้องไปที่บรัสเซลส์เท่านั้น
ก็แสดงว่าก่อนหนูจะไปสถานทูตฝรั่งเศสที่บรัสเซลส์เบลเยียมนั่นเองน่ะหนูจะต้องทำการนัดหมาย appointment
ค่ะ นัดหมายในเว็บไซต์ออนไลน์ก่อนค่ะ ทำการกรอกข้อมูลว่าเราชื่ออะไร ตอนนี้อยู่ประเทศอะไร เป็น Au Pair อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
หนูต้องเข้าไปที่ Embassy Embassy Belgium เอ้ย
Embassy
no Embassy
Embassy France ใช่ค่ะ
France เว็บไซต์
เว็บไซต์ก็คือ
แล้วมันก็จะมีหัวข้อ
ใช่ค่ะ
Au pair
ไม่ค่ะ คือเหมือนเราเข้าไปแล้วเขาก็จะเหมือนให้กดอะค่ะว่าเราจะเลือกทำวีซ่าประเภทไหน
อ่ะ
มันจะมีขึ้นเลยว่าเป็น Au Pair คือเวลาที่เราคลิกเลือกค่ะมันจะมีขึ้นเลยว่า
อ่า
Au Pair
แสดงว่ามันจะมีเขียนว่า make visa au pair
ใช่ for au pair ใช่
คราวนี้ปุ๊บ
ค่ะ
กดคลิกปุ๊บ apply
ใช่ค่ะเหมือนเราใช่ค่ะเหมือนเราไปสร้างโปรไฟล์ในใน
document อ่า
account ที่เราสมัครในเว็บไซต์นั้นนะคะ
อ๋อ โอเค
มันจะคล้ายๆเพราะว่าหนูเคยทำอ่า Au Pair อเมริกาแต่คือไม่ได้ไปแต่คือ
เออเออ
มันจะเป็นขั้นตอนคล้ายๆกันเลยว่าเราต้องไป register ในเว็บไซต์ของรัฐบาลนั้นก่อนเพื่อที่จะไปอ่าไปสมัครไปทำวีซ่าอีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อ อ่าแสดงว่าเอกสารก็มีทั้งหมดก็คือ
ใช่ค่ะ
ไอ ดี card เรา
ใช่ค่ะ
ไอ ดี card ที่เราอยู่ประเทศลักเซมเบิร์กนั่นเองพาสปอร์ต
ใช่ค่ะ พาสปอร์ต
แล้วก็ contract สัญญา
contract สัญญา
การจ้างงาน
ใช่ค่ะ แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ไอ
ไอ ดี card ของ host
ดี card ของ host พาสปอร์ตของ host ค่ะ
ของ host จบ
จบ
แอปปุ๊บ apply ปุ๊บเสร็จปุ๊บ
แต่เราไม่ต้องดาวน์โหลดเอกสารในเว็บไซต์นะคะไอเอกสารทั้งหมดคือเราถือตัวถือคือเราถือไปในวันที่เราไปสถานทูต
อืม
ใช่ค่ะ เราไม่ต้องอัปโหลดอะไรทั้งนั้น
อ๋อ
ไม่ต้องอัปโหลดในเว็บไซต์ค่ะ
อ้าวเราแค่บอกว่าเรามีอะไรบ้างอย่างนี้เหรอ
คือในนั้นไม่ได้เขียนไม่ไม่ได้บอกอะไรเลยว่าเราต้องใช้ในอะไรบ้าง
อืม อ่าแต่เราเราก็ต้อง
แค่เราต้องไป register ในเว็บไซต์ไปสมัครใช่เพื่อทำการนัดหมายใช่
อ่า เพื่อทำการนัดหมายใช้เวลานานไหมการนัดหมาย
ก็ต้องดูคิวของหนูก็ของหนูโชคดีตรงที่ว่าอ่าอย่างยกตัวอย่างว่าหนูทำวันนี้
อ่า อ่า
หนูสมัครวันนี้ปุ๊บอ่า apply ปุ๊บหนูได้นัดคิวอาทิตย์หน้าเลยคือวันจันทร์อังคารใช่ค่ะ
อ่า โอ้ก็เร็วนะเออค่าวีซ่าเท่าไหร่จ๊ะ
ค่าวีซ่าเก้าสิบเก้ายูโรค่ะ
ใครจ่ายให้
อาของหนู host ออกคนละครึ่งค่ะ
เออ
แล้วแต่ตกลงกับ host อีกทีหนึ่ง
เพราะว่าสมัยนี้ host เขาคงไม่เอา au pair ไทยมาจากไทยแล้วเพราะว่าค่าตั๋วแพงมาก
ใช่ค่าตั๋วแพงมากค่ะ
เออเฮอ
ขาเดียวก็สองหมื่นสามหมื่นแล้วค่ะ
ฉันรู้สึกว่าฉันโชคดีฉันมาฉันมาก่อนการที่แบบตั๋วเครื่องบินไม่แพงไง
ใช่
เพราะตอนนี้มันน่าจะ
ค่ะตอนนี้สามหมื่น
หก ไม่นะหกเจ็ดหมื่นแล้วนะลูกสาวเออ
ไม่ โอ้โห หนูก็โชคดีเพราะว่าหนูมาเนเธอร์แลนด์ปีแรกคือสองพันยี่สิบหนึ่งช่วงโควิดตั๋วมันก็เลยได้ประมาณ
อืม
รวมค่า ค่าซื้อกระเป๋าเพิ่มน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มก็สองหมื่นคือถูกอะค่ะ
อืม อ๋อใช่ของพี่ก็มาประมาณสองหมื่นเหมือนกันแต่ว่าพี่
ใช่ค่ะ
host จ่ายให้
อืม
เออแต่ตอนนี้พี่ไม่รู้นะว่าคนที่แบบเพิ่ง match จากไทยมามาจากไทยเลยอ่ะไม่รู้ว่า
ก็ สามหมื่น
อาจจะจ่ายคนละครึ่งหรือเปล่าจ่ายคนละครึ่งกับ
ขาเดียว ใช่ค่ะ
host ไหมเพราะว่ามันแพงมากเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะต้องตกลงคุยกันดีๆอะค่ะบางคนอาจจะคนละครึ่งก่อนขาเดียวอีกขาหนึ่งค่อยขากลับค่อยว่ากันเพราะว่าบางคนก็ไปต่อบางคนก็กลับ
เออ เออ อ่า แล้วนัดแล้วพอนัดไปทำเอกสารวีซ่าออแพร์ฝรั่งเศสเนี่ยหนู หนู ใช้เวลากี่วันถึงจะได้วีซ่าคะ
อ่าใช้เวลาอ่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่าสองอาทิตย์จะมีอีเมลส่งกลับมาหาหนูเพื่อที่ไปสถานทูตอีกทีหนึ่งเพื่อที่ไปประทับตาตัววีซ่าค่ะ
อืม หนูก็ต้องไปเอง
หนูก็ต้องไปอีกค่ะ
นี่แหละความความรักซัมเบิร์
<laughs> ใช
หนู่ก็จะต้องต้องไปบรัสเซลนะเออไปปะก็คือรอประมาณสองอาทิตย์แล้วเขาก็
ไปบรัสเซลค่ะ ไม่เกินสองอาทิตย์ของหนูแค่อาทิตย์ครึ่งค่ะอาทิตย์
อ่า
อาทิตย์นิดๆหนูก็ได้อีเมลกลับมาแล้วค่ะ
อ่าโอเค
ใช่
แสดงว่าหนูก็พอมีอีเมลมาหนูก็ต้องไปทำวีซ่า
ใช่เอาพาสปอร์ตไปยื่นที่สถานทูตฝรั่งเศสในบรัสเซลส์เพื่อที่ได้ตัวหน้าวีซ่าในพาสปอร์ตเรามาค่ะ
อ่า อ๋อ
ใช่
พอได้ได้ประทับตา พอได้ประทับตาของ วีซ่าของ <coughs> ออแพร์ฝรั่งเศสปุ๊บ คือหนูต้องไปพอหนูได้เสร็จปุ๊บ หนูก็สามารถที่ต้องต้องไปเขาเรียกอะไรนะไปรายงานตัวที่ commune ไหม
อ่าตอนที่หนูย้ายไปฝรั่งเศสไม่ต้องค่ะทุกอย่างทำในเว็บไซต์ออนไลน์ได้หมด ใช่ค่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะไม่ต้องไม่ต้องไปที่ commune เหมือนลักเซมเบิร์กเพราะว่าตอนแรกหนูก็งงเหมือนกันว่าหนูต้องไปหรือเปล่า
อ้าวเหรอดีจัง เออ
เพราะเพราะว่าตามที่หนูอยู่เนเธอร์แลนด์มาและลักเซมเบิร์กมาคือมาถึงปุ๊บภายในอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์เนี่ย
เออ เออ
พวกเราต้อง au pair เนี่ยต้องไปรายงานตัวที่ commune ที่อำเภอที่เราอยู่แต่ฝรั่งเศสไม่ต้องค่ะฝรั่งเศสสามารถทำใน
ใช่ใช่ใช่ เออ
ในเว็บไซต์ได้เลย
อ่าอย่างนี้นี่เองก็ดีนะ
ใช่ค่ะ แต่เราก็ต้องเสียค่าเสียอีกห้าสิบยูโร มันคือค่าธรรมเนียม ในการออกใบ ไอ ดี card ออก ไอ ดี card อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะเพื่อยืนยันว่าโอเคเรามาถึงแล้ว
ค่ะ อ่า host อย่างนี้นี่เอง
ประมาณนี้ อันนี้ก็ host ก็จ่ายให้ค่ะ
มันก็ต้องจ่ายให้ป้ามันแค่นี้เองนะนิดเดียวเองอุ้ยเลิศ
มันก็ต้องจ่ายให้ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ เพราะว่าค่าไปกับลักเซมเบิร์กจากบรัสเซลส์ก็หนักเอาการอยู่สองรอบค่ะ
เออแล้วแล้วไปอยู่นู่น ชอบไหม
ถ้าถามชอบไหมก็ก็โอเคได้อยู่คือหนูสำหรับหนูคือหนูอยู่มาสองประเทศแล้วหนูก็ปรับตัวกับ
อืม อ่า
ยุโรปได้ค่ะ
อ่าโอเค
แต่มันก็ต้องมานั่งปรับตัวกับสถานที่และผู้คนแล้วก็ต้องเรียนรู้ทุกอย่างใหม่อีกเหมือนเดิมค่ะ
จ้า อ่า แล้วแล้วเงินเดือนล่ะคะ
เงินเดือนของฝรั่งเศสสำหรับ Au Pair คนไทย
อืม
ได้ขั้นต่ำสามร้อยยี่สิบยูโรต่อเดือนค่ะ และทำงานอ่า ยี่สิบห้าชั่วโมงต่อสัปดาห์ มันเป็นกฎอะค่ะเพราะว่าคือเขาจะแยกสองอย่างคือ
อืม
non อี
อืม
ยู กับ อี ยู
อ่า
สำหรับพวกเรา Au Pair ไทยคือ non อี ยู ค่ะในกฎตามเว็บไซต์ Au Pair World หรือ au pair dot com เขาจะมีเขียนไว้เลยว่าสำหรับ อ่า Au Pair non อี ยู ก็คือ ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ได้เงินเดือน สามร้อยยี่สิบ ยูโรต่อเดือน
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น อ่าคน อี ยู จะทำงาน สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่จะได้เงินเดือน สามร้อย ยูโร คือต้องต้องเช็คสัญญาดีๆเลยอะค่ะว่า host เขียนถูกไหมต้องเราต้องได้รับสิทธิ์นั้นตามกฎหมายที่ถูกต้องค่ะ
อืม อ่าอย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าแล้วหนูทำกี่วัน
หนูทำห้าวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์
โอ้สบาย
ใช่ค่ะ
เออจันทร์ถึงศุกร์ก็
จันทร์ถึงศุกร์
แล้วแล้ววันหนึ่งทำทำกี่โมงถึงกี่โมงยังไง
ก็ทำช่วงเช้าค่ะเพราะว่าปลุกเด็กเพราะว่าแม่อ่า host แม่จะไปออกไปทำงานก่อนที่เด็กจะตื่นหนูก็จะเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดเลยจะเป็นคนปลุกเด็กพาเด็กกินข้าว
อ่า เออ
แต่งตัวแล้วก็ไปส่งเด็กที่โรงเรียน
โอ
ใช่
้
ค่ะ
แล้วพอพอทำอีกทีนึงก็คือช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายก็คือเด็กเลิกเรียนก็คือเราก็ต้องไปรับเด็กก่อนที่เด็กจะเลิกเรียนสักห้านาทีสิบนาทีก่อนที่โรงเรียนจะเปิด
อ่าก็
ใช่ค่ะ
ชิลเลยดิ
ชิลค่ะก็จะมีเวลาว่างช่วงระหว่างวัน
ทำยี่สิบห้าชั่วโมงห้าสี่สิบห้ายี่สิบห้าก็ต้องกล่าวว่าวันหนึ่งวันทำวันละห้าชั่วโมงไหม
ใช่บางวันก็ไม่ถึงอะค่ะแต่คือบางทีอย่างบ้านหนูเนี่ยจะ host แม่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเขาบางทีตอนกลางคืนหรือตอนเย็นเขาก็อาจจะออกไปข้างนอกบ้างเราก็จะเหมือน
เออเออ อืม
babysit น่ะค่ะอันนั้นก็เป็นเวลาทำงานเพราะว่าบางวันหนูทำแค่สองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งเอ๊ยไม่ใช่สิสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงบ้าง
โอ้โห <laughs> ชิลชิลมากชิลมาก
แล้วด้วยความที่หนูอะได้บ้าน
เออ
ได้บ้านดีมากโชคดีมากตรงที่ว่า
เออเออเออ
อ่า host พ่อกับ host แม่แยกกัน
เออ
host พ่ออยู่อังกฤษ
เออ
ด้วยความที่ฝรั่งเศสอะเด็กจะเรียนหกสัปดาห์แล้วเด็กจะได้หยุดสองอาทิตย์
เออ เออเออ
พอตอนที่เด็กได้หยุดเนี่ยหนูก็เลยได้หยุดด้วย
อ่า
มันก็เลยกับว่าหนูทำงาน นิดเดียวแต่ได้เงินเดือนเต็มบางทีหนูก็เลยไม่ได้มายกับการที่ว่าอาจจะทำงานเกินสักไปจนถึงยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดชั่วโมงแต่หนูก็ได้ holiday เยอะกว่าคนอื่น
อื
ใช่ค่ะ คือมันมันสามารถตกลงกับ
มดีเนาะ
host ได้อีกทีหนึ่งคือเราก็ต้องดูด้วยว่า
เออ
วิธีไหนที่มันแฟร์กับ Au Pair และแฟร์กับ host
เออ เออด
ใช่เพราะไม่ใช่ว่าเป็น
ี
Au Pair แล้วอยู่ดีโอเคได้ holiday เยอะเราก็ทำงานเท่าเดิมมันก็ไม่แฟร์กับเขา
เออเออ
ซึ่งเขาก็จ่ายให้เราทุกอย่าง
ยืดหยุ่นเนาะ
ใช่มันก็ต้อง flexible นิดหนึ่ง
อืมอย่าไป strict มากเนาะใช่เพราะการคนที่เป็น
ใช่ค่ะ อย่าไป strict มากค่ะ
au pair คือ มันต้องมีความยืดหยุ่นบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบ
แต่ไม่ได้ยืดหยุ่นแบบ
แบบเป็นขี้ข้าเขาไปเลยเออก็ต้องก็ต้อง
ใช่ ค่ะ ตามความเหมาะสมใช่
ใช่แล้ว host ให้เราทำกับข้าวไหม
ก็เขาก็บอกว่าแล้วแต่เราถ้าหนูอยากทำก็ทำหนูมีเมนูอะไรนำเสนอเขาก็ทำเลยแต่ถ้าวันไหนไม่อยากทำก็
อืม
เขาก็ทำคือเหมือนสลับสลับกันทำอะค่ะ
อื
วันไหนเขาเหนื่อยกลับมาหนูก็ทำวันไหนที่เขาอยากทำเขาก็จะบอกหนูว่าวันนี้เขาอยากทำเขาก็จะปล่อยให้เขาทำใช่ค่ะ
ม อื มค่ะ แล้วหนูตอนนี้อยู่เมืองไหนนะคะ
หนูอยู่อ่าเมืองมูลูสค่ะ
บูรูซึ่งอยู่อยู่ใกล้กับ
มูลูส อยู่ใกล้กับโคม่าค่ะ
อืมโคม่า
ใต้โคม่าใต้สตาสตาสบุก
ใต้โคม่านิดนึง อ่ามันก็สวยนะเออเจริญอยู่นะสวยด้วยนะไปไปยังไปโคม่ามายัง
ไม่ไกลจาก ใช่ค่ะ ใช่ ยังค่ะกะว่ากลับจาก holiday นี้จะไปค่ะ
ต้องไป Little Venice ต้องไปนะเออ
ใช่ค่ะ แล้วเมืองหนูก็อยู่ใกล้กับเยอเยอรมนีกับสวิตเซอร์แลนด์ใช่ข้ามไปได้ค่ะ
เออ เออข้ามไปได้ แล้วคือบางคนอาจจะงงเอ้ยทำไมน้องแนนไปเป็นออแพร์ฝรั่งเศสทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าน้องแนนเขามีแฟน
<laughs> มีแฟนอยู่ค่ะ
อยู่ที่ลักเซมเบิ ร์กค่ะแล้วก็แล้วก็อาจจะมีแผน
มีแผนค่ะ
อาจจะมีแผนข่าวดีนะคะที่จะ อ่าได้มาใช้ชีวิตเอออยู่ที่ลักเซมเบิร์กนะคะ
ได้กลับมาใช้ชีวิตที่ประเทศลักเซมเบิร์กแต่ก็ finger cross ค่ะ
finger cross ค่ะ <laughs> ขอขอให้ได้นะคะ
finger cross ค่ะ
แล้วก็หนู ช่วยเปรียบเทียบพี่หน่อยว่าระหว่างลักเซมเบิร์กกับฝรั่งเศสพอหนูไปเป็นออแพร์หนูรู้สึกมันมีความต่างยังไงบ้าง
อ่าด้วยความที่ตอนที่อยู่ลักเซมเบิร์กเนี่ยหนูเจอ
อืม
host family ที่ดีด้วย
อืมอืม
คือมันก็ถ้าถามทำงานหนักไหมมันก็หนักแต่มันก็ไม่เคยเกินยี่สิบห้าชั่วโมง
อืม อืมอืม
แต่เขาก็ดูแลเราแล้วก็ treat เราเป็นคนในครอบครัวจริงๆคือทั้ง
อืม
host ทั้ง host พ่อและ host แม่เขาเห็นเราเป็น เป็นเพื่อนเป็นน้องสาวเป็นพี่สาวของเด็ก
อืม อืม
คือเขา treat เราดีพอหนูไปเป็นฝรั่งเศสด้วยความที่ลูกคนเดียวค่ะที่ฝรั่งเศสแล้วด้วยความที่เมืองที่หนูอยู่เนี่ยมันไม่มีออแพร์คนไทยหนูคิดว่านะ
อืม อืม โอ้เหรออืม
หนูคิดว่าเพราะว่าด้วยความที่หนูเพิ่งย้ายหนูก็เลยแล้วเมืองมันใหญ่หนูก็เลยต้องไปตามหาอีกทีนึง
อืมอืม เออ โอ้ตอน
แต่ความอบ
ก็เห็นเธอโพสต์อยู่นะก็มีคนบอกเออยัง
ใช่ ใช่แต่ก็อยู่เมืองข้างๆค่ะมันก็ต้องไปกลับมันก็ต้องใช้เงินนะคะคือ
เอ้ยเดี๋ยวไปเที่ยว เอาเมืองข้างเมืองมันใหญ่เนาะ ไม่เหมือนลักไม่เหมือนลักเซมเบิร์กนะ
เหมือนลักเซมเบิร์กที่ทุกอย่างมันฟรีแล้วมันเป็นประเทศอะไรเนี่ยคือข้อเปรียบเทียบตรงที่ว่ามันอาจจะทำให้หนู
transport ฟรี
ใช่ทำให้หนูนิสัยเสีย
เออ
<laughs> ตรงที่ว่ามันเหมือนในลักเซมเบิร์กมันได้เงินเยอะหนึ่งได้เงินเยอะสองคือค่ารถไม่ต้องจ่ายสามคือไปประเทศข้างๆก็ไม่ได้เสียเยอะ
เออ เออ ค่ารถไม่ต้องจ่าย เออ
มันมีรถไฟหรือรถบัสไป
เออ เออ
ไปกับเก้ายูหรือมันคือมัน
อืม
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ความต่างอยู่ตรงนี้เนาะ ความต่างเรื่องที่ว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปไหนมาไหนสะดวก
ใช่
สองเงินเดือนสูงสามไม่ต้องจ่ายค่ารถ
ค่ะ เงินเดือนสูง ใช่
ทั้งประเทศด้วยนะ
ทั้งประเทศรวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
เออ ใช่รวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยแล้วบางคนแบบเพิ่งมาสายออแพร์แล้วเขาแบบ
ใช่
เขาไม่มีความมั่นใจในการ interview อะสัมภาษณ์กับ host
โอ้
เออเรามี trick อะไรที่แบบว่าที่จะแบบสร้างความประทับใจให้กับ
อืม
host เวลาเราพูดคุยกับ host บ้างคะ
คือสำหรับหนูอ่ะ
อ่า
คือมีประสบการณ์อะไรบอกเขาไปเลยแต่ไม่ต้อง fake คือเราทำอะไรเป็นเราทำอะไรไม่เป็นบอกเขาไปเลยใช่อย่างถ้าสมมติว่า
อ่า อืม อ่า
host ถามเราว่าเราว่ายน้ำเป็นไหมถ้าเราบอกว่ายน้ำเป็นก็บอกไปว่าเป็นแต่อาจจะเป็นในระดับไหนก็ต้องบอกเขาตามตรง
เออ อ่า อ่าใช่
ใช่ ค่ะ
อ่า
แล้วก็ ชั่วโมงการทำงานถ้าเราคิดว่าโอเคเด็กประมาณอ่ะถ้าเขาให้เลี้ยงเด็กสี่ขวบ
อืม อืม
ถ้าเรามีประสบการณ์เด็กเล็กมาก่อนก็บอกเขาไปเลยว่าเรามีประสบการณ์นะเราเคยทำงาน ที่โรงเรียนที่ไหนมา คือไม่ต้องแจกแจงว่าที่ไหน แค่บอกว่าโอเคเราเป็นครูผู้ช่วยมาก่อน
อืม
หรือ
อืมอืมอืม
มีประสบการณ์แบบไหนมาก่อนบอกเขาไปเลย
อืม
ฝรั่ง คนฝรั่งเขาชอบให้เราคุยตรงๆ
อืมไม่เฟกเนาะไม่มาแบบได้ค่ะได้หมดทุกอย่างค่ะ
ไม่เฟกค่ะ ใช่ แต่จริงๆทำไม่ได้ มันก็ไม่โอเค
อืมมันมันคือเรื่องใหญ่นะ
ใช่ ใช่ค่ะเขา
อ่า
สำหรับเขาคิดว่าการซื่อสัตย์พูดความจริงคือสองอย่างนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะอยู่ด้วยกันได้
อืมอืม อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้ว host ของหนูเนี่ยปัจจุบันเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเก่งไหมคะ
เขาพูดภาษาอังกฤษ สำเนียงได้ค่ะเพราะว่าตัว host ของหนู host แม่เขาไปอยู่ที่อังกฤษมาหกปี
อ่าโอ้สำเนียงก็คงดี
ใช่สำเนียงโอเคเพราะว่าเท่าที่พี่แมวรู้คือคนฝรั่งเศสเวลาเขาสำเนียงเวลาที่เขาพูดอังกฤษเนี่ยสำเนียงเขาจะไม่ค่อยชัด
อ่าแต่เรา
แต่ของหนูอะชัดเพราะว่าเขาอยู่อังกฤษมาหกปีค่ะ
อ่า อ่าอ๋อโอเคค่ะ
หนูก็เลยได้ฝึกสำเนียงบริติชไปด้วยเพราะว่าเด็กจะพูดอังกฤษสำเนียงบริติชไปเลย
อืม
ใช่
แล้วเราพอเราไปอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยเราต้องปรับตัว อะไรไหมเอ่ยหรือว่าปกติเลย
ของหนูปกติเพราะว่าด้วยความที่ประเทศลักเซมเบิร์กอ่าในเมืองเนี่ยเขาใช้ฝรั่งเศสอยู่แล้วหนูก็เลยคุ้นชินกับการที่คนพูดฝรั่งเศสแล้วหนูก็พอเดาหัวข้อได้นิดนึง
อ่า อื ม
เวลาไปซูเปอร์หนูก็พอเดาได้ว่ามันคืออะไร
ค่ะ อ่าโอเค
ถ้าไม่รู้ก็อ่า Google Translate ไม่ก็ถามเขา
แต่ พี่ว่าประเทศฝรั่งเศสคือพูดแต่ฝรั่งเศสเลยไหม
ใช่ค่ะแต่ก็มีบางคนที่พูดอังกฤษได้แต่ได้นิดเดียว
อ่า อ่า
ใช่
โอเคค่ะ
ค่ะ หนูคิดว่าตอนนี้ฝรั่งเศสเขาก็เริ่มพูดภาษาอังกฤษมากขึ้น
เริ่มพัฒนา เริ่มภาษาขึ้นเยอะแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออเพราะว่าเธอก็ไม่ไกลจากหลักเสมอเท่าไหร่นะสองสองชั่วโมงกว่าเองเนาะเออแล้ว
ใช่ค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรกับน้องออแพรที่เพิ่งเริ่มต้นสายนี้บ้างคะว่า เราเราควรจะ ไปทางไหนประเทศอะไรหรืออเมริกาหรือยังไงเอ่ย
อืม คือหนูตอบไม่ถูกมันอยู่ที่แต่ละคนเพราะว่าด้วยความที่หนูก็เคยทำอ่า
เออเออ
ออแพร์อเมริกาแต่ไม่เคยไปเพราะว่าวีซ่าไม่ผ่าน
จ้ะ
ตอนนั้นก็เลยหันเหมายุโรป
อืม
คือมัน
อกหักจากอเมริกามายุโรป
อกหักจากอเมริกามายุโรป ใช่ค่ะ
พอกันค่ะ
แต่ถ้าถามมันก็มันก็ดีทั้งคู่อะค่ะถ้าใครอยากจะไปสายอเมริกาก็ไปได้ถ้าอายุยังไม่เกินก็มุ่งไปเลยแต่ถ้าวีซ่าไม่ผ่านจริงอย่าเพิ่งท้อยังมียุโรปรออยู่และหลายประเทศที่อายุยังไม่เกินเพราะว่าอย่างฝรั่งเศสลักเซมเบิร์กนอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กได้ถึงสามสิบอายุถึงสามสิบ
เออเออ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วฝรั่งเศสก็ทำงานได้สองปี
สองปีใช่แต่สัญญาเป็นปีต่อปีแต่อยู่ได้สองปีเหมือนอเมริกาเลยค่ะ
เออ อ่าโอเค
ใช่ ค่ะ
ค่ะก็เยอะไหมยี่สิบห้านาที <laughs> ดูสิวันนี้พี่แมวสีแต่งหน้าสวยมากเลย
สวยค่ะ
วันนี้แต่งหน้าสวยปากแจ่มมากวันนี้มาไลฟ์สดที่ร้านนวดพี่แมวสีเองค่ะพี่แมวสีเพิ่งเลิกงานเสร็จนะคะก็เลยเชิญน้องแนนมาเป็นแขกรับเชิญนะคะมาสัมภาษณ์กันนะคะว่าเป็นไงบ้างชีวิตแล้วก็เรื่องวีซ่าง่ายหรือยากนะคะเพราะพี่แมวสีไม่เคยจบจากลักเซมเบิร์กแล้วไปต่อประเทศอื่นก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันง่ายไหมเอ้ยมันง่ายนี่หว่า
ใช่ค่ะ มันก็ง่ายแต่เราก็ต้องศึกษาข้อมูลดีๆศึกษาการทำวีซ่ากฎแต่ละประเทศการทำงานเงินเดือนคือต้องหาข้อมูลตัวแพรเองก็ต้องหาข้อมูลไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราอยากจะไป match อยากจะคุยกับ host ก็คุยเลยโดยที่เราไม่มีข้อมูลเลยมันก็ไม่ได้
อ๋อ
เราต้องศึกษาการที่เราจะทำอะไรคือต้องศึกษาและมีเป้าหมาย
อืมเลิศค่ะน้องแนนก็พี่ก็หวังว่าน้องแนนนะคะจะได้กลับมาใช้ชีวิตที่ประเทศลักเซมเบิร์กอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ สาธุเลยค่ะ
นะแล้วก็ได้งานทำที่นี่แล้วก็อยู่ที่นี่ตลอดไปนะคะเออแล้วก็ขอขอบคุณน้องแนนที่มาเสียสละเวลาในการให้ข้อมูลแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะเดินทางสายออแพร์นะ
สา ธุค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ค่ะ
คนที่อยู่เมืองไทยก็อย่าท้อบางทีก็อาจจะมีคนที่เขาอยากจะพาเรามาจากประเทศไทยก็ได้
ใช่อย่าท้อค่ะหนูคิดว่ามันมันขึ้นแล้วแต่ดวงแล้วก็ความพยายามด้วย
นะอ่าอ่า ต้องใช้ความพยายามไปแหละ
ความพยายามอย่างมากค่ะถ้ามีเป้าหมายแล้วเต็มที่เลยค่ะ
อ่า เออใช่การการที่เรามาต่างประเทศไม่จำเป็นต้องหาแฟนฝรั่งก็ได้
ใช่ค่ะ
เรามาในสายออแพร์ก่อนก็ได้หรือจะมาสายเรียนก็ได้แต่ถ้าสายเรียนก็ต้องใช้ทุนเยอะอยู่
ใช่ ใช้ทุนเยอะอยู่
อ่าถ้าสายออแพร์ก็คือเน้นเน้น skill การเลี้ยงเด็กเด็กนะคะแล้วก็เราก็จะได้มาใช้ชีวิตแบบนี้อาจโชคดีได้แต่งงานแบบพี่แมวแล้วก็เปิดร้านนวดแบบนี้นี่เองค่ะนะคะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอ่าแขกรับเชิญถัดไปเนาะเป็นน้องฝน
ใช่ค่ะ ได้เป็นน้องฝนค่ะ
น้องฝนที่เป็นออแพร์จากเนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์ใช่ค่ะ
ที่มาต่อจากน้องแนน
มาต่อบ้าน แนนค่ะ
นะคะน้องฝนนี่มามาจากเนเธอร์แลนด์แล้วมาต่อออแพร์ที่ลักเซมเบิร์กก็จะมาให้ความรู้ว่าจากเนเธอร์แลนด์เอกสารออแพร์เนี่ยมาลักเซมเบิร์กมันยากขนาดไหนนะคะ
ใช้อะไรบ้าง ค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณน้องแนนมากนะคะที่เสียสละ
ขอบคุณค่ะ
โอกาสเวลามาให้สัมภาษณ์นะคะขอบคุณนะคะน้องแนนขอบคุณค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายดีเช้าค่ะ